ที่นี่มันก็ เป็นธรรมชาติ ตามธรรมชาติสัมผัส ก็ปรุงความคิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ นั่นเมื่อมันเป็นความอร่อยทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่ มันก็รู้สึกอย่างหนึ่ง คือชอบ คือชอบหรือรักหรือต้องการหรืออยากได้คือหมายมั่น นี่ถ้า มันไม่ถูกตามที่ต้องการ คือมันเป็นเจ็บปวดเป็นทุกข์ มันก็เกิดความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นความ รู้สึกไม่ชอบ มีความคิดเกิดขึ้นเป็นฝ่ายไม่ชอบคือเป็นฝ่าย โทสะหรือโกรธะ แล้วก็เรื่อยๆมามันก็เพิ่มมากขึ้น นี่เราก็หัดเป็นคนที่ รู้จัก ชอบรัก ต้องการ ยึดถือนี่ฝ่ายหนึ่ง นี่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รักหรือเกลียดหรือโกรธไม่ชอบ คุณขึ้นมา แล้วก็ยึดถือ ว่ามันเป็นอย่างนั้น นี่ความยึดถือว่านี่น่ารักนี่ไม่น่ารัก มันก็เกิดขึ้น ได้โดยธรรมชาติไม่ต้องมีใครมาสอน เด็กๆเนี่ยเมื่อได้รับความอร่อยอร่อยมันก็ชอบมันก็ยึดถือว่าอร่อยอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด ที่มันไม่ อร่อยมันก็เกลียดมันก็โกรธ โดยไม่ต้องมีใครมาสอนนี่เรียกว่า ความเป็นปุถุชน อันธพาลหลับหูหลับตาตามธรรมชาตินี่มันได้เกิดขึ้นแล้ว ตามธรรมชาติโดยธรรมชาติไม่ต้องมีใครมาสอน ก็จะเติบโตเป็นเด็กโตนี่มันชินแล้ว มันชินที่จะรักมันน่ารักมันชินที่จะโกรธมันน่าโกรธน่าเกลียดหรือกลัวเมื่อน่ากลัว โตขึ้นมาด้วยความ ปรุงแต่งตามธรรมชาติอย่างนี้ นี่เรียกว่าโดยไม่รู้สึกตัว ธรรมชาติปรุงแต่งเรามาอย่างนี้ จนเป็นอย่างนี้อย่างเหนียวแน่น คือถ้าน่ารักก็รักถ้าน่าโกรธก็โกรธก็มีเท่านี้ ถ้ามันยังกลางๆอยู่ก็ยังสงสัยยังระแวงอยู่ ที่มันทำให้เกิดความรัก มันก็มีความรักมากขึ้นมากขึ้น ด้วยความไม่รู้นี่ คือทารกนั้นยังไม่มีความรู้อะไรว่าอะไรถูกอะไรผิดเขาไม่รู้ ที่โดยธรรมชาติเมื่ออะไรมาให้น่ารักเขาก็รักรักรักเมื่อมาน่าโกรธเขาก็โกรธโกรธโกรธ ที่ยังไม่รักไม่น่ารักหรือไม่น่าเกลียดมันก็ยังเก็บไว้ในฐานะเป็นสิ่งที่สงสัย ค้นหาต่อไป ก็คือไม่รู้นะคือยังคงไม่รู้ต่อไป นั่นเราจึงมีกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง เป็นขึ้นมาได้เองในจิตใจตามธรรมชาตินะคุณเคยสนใจคำว่าตามธรรมชาติ เรากำลังพูดกันถึงเรื่องว่าความเป็นปุถุชนตามธรรมชาติ เราก็มีกิเลสเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติเป็นความโลภเป็นความโกรธเป็นความหลง ทีนี้คิดดูต่อไปว่าเมื่อทำซ้ำๆกันแล้วมันจะเป็นอย่างไร มันก็เป็นความเคยชิน นี่มีความเคยชินแห่งกิเลสเกิดขึ้น ส่วนนี้เราเรียกชื่อกันสมัยว่าอนุสัย ที่มันเป็นความโกรธความโลภความโกรธความหลงตามธรรมดาเราเรียกว่ากิเลส เป็นตัวกิเลสเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ที่มันเป็นความเคยชินแห่งกิเลสเราเรียกว่าอนุสัยก็เกิดขึ้นสะสมไว้โดยธรรมชาติอีกเหมือนกัน เราไม่มีปัญญาจะรู้ มันก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ตลอดมา เคยชินที่จะได้จะเอานะคือความโลภความโลภที่เคยชินนะเรียกว่าราคานุสัย ความเคยชินที่จะรักหรือจะถือเอา ส่วนโทสะความโกรธนั้นเมื่อความมีความเป็นความเคยชินแล้วก็เรียกว่าปฏิฆานุสัย ที่ความเคยชินที่จะเกิดการกระทบกระทั่งแห่งจิต ถ้ามันถูกเข้ากับที่ไม่ยังไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ไม่น่าไม่ใช่ยินน่ายินดียินร้ายนี่ ที่เรียกโมหะ ก็เกิดอวิชชานุสัย ที่เป็นตัวกิเลสเรียกว่าความเรียกว่าโลภะโทสะโมหะ ที่เป็นความเคยชินแห่งกิเลสเรียกว่าราคานุสัยปฏิฆานุสัยอวิชชานุสัย ถ้าคุณเข้าใจนะ ถ้าคุณก็สังเกตดูหรือว่ามีตาปัญญามองดูจะเห็นว่าในเราเนี่ย มันเต็มอยู่ด้วยอนุสัย คือความเคยชินที่จะเกิดกิเลส ดังนั้นจึงได้เกิดกิเลสง่ายที่สุด เมื่อมีอารมณ์มากระทบ เพราะภายในสันดานของเราเต็มอยู่ด้วยอนุสัย ความเคยชินที่จะรักเรียกราคานุสัยอะไรน่ารักมาก็รักเลย แล้วก็มี ความเคยชินที่จะ โกรธหรือไม่ชอบเรียกว่าปฏิฆานุสัยอะไรมาไม่น่ารักมันก็โกรธเลย ที่อะไรที่มาในรูปที่ ไม่แน่ว่าน่ารักหรือน่าโกรธ มันก็ไม่รู้ยิ่งขึ้น มันมีสิ่งมาเพื่อให้รู้เราไม่รู้เราก็โง่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เราเรียกว่าอวิชชานุสัย เรามีอวิชชานุสัยเต็มอยู่ในสันดานเพราะนั้นก็เราก็พร้อมที่จะโง่ ขอให้คนโง่ทั้งหลายรู้ข้อนี้ไว้ว่าทำไมเราจึงพร้อมที่จะโง่ ทำไมเราจึงพร้อมที่จะสะเพร่าทำไมเราจึงพร้อมที่จะดื้อดึงเพราะว่ามันมีอวิชชานุสัยอัดอยู่ในสันดานของเรา นี่คือธรรมชาติแห่งความเป็นปุถุชนรีบรู้จักมันเสีย ความเป็นปุถุชนโดยธรรมชาติมันมีอยู่อย่างนี้ แล้วในเด็กๆเนี่ยนะใครจะไปสอนได้ล่ะแล้วมันก็ไม่มีความรู้มาแต่ในท้อง แล้วใครก็สอนไม่ได้มันก็ยังอ่านหนังสือไม่ได้พูดก็ยังไม่รู้เรื่อง แต่ธรรมชาติมันก็ สอน ให้รู้จักรักให้รู้จักเกลียดให้รู้จัก โง่ความโลภความโกรธความหลงก็ทวีขึ้นทวีขึ้น จนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ไม่เคยเรียนเรื่องนี้ เพราะนั้นคนหนุ่มคนสาวมันจะถึงขีดสูงสุดหรือไวที่สุด สำหรับจะโลภจะโกรธจะหลง มันยังเป็นเด็กๆมันยังน้อยอยู่พอมันโตเต็มที่มันก็ไวที่สุดเต็มที่สุดนะความเป็นปุถุชน ตามธรรมชาติ ไวที่จะเกิดความโลภความโกรธความหลง นี่มันก็ได้เกิดนะ มันก็ได้เกิดเรื่อยเป็นประจำวันเลย แล้วก็ร้อนระอุอยู่ด้วยความโลภความโกรธความหลงตลอดเวลาเลย แต่มันมีข้อประหลาดที่ว่า มันคล้ายๆกับว่า มันสนุกดี เราไม่เห็นเป็นความทุกข์ เราเลยไม่ได้คิดที่จะแก้ไข เมื่อเกิดความโลภอยู่ในใจมันก็มีความหวังมีความสนุกมีความหวัง เมื่อเกิดความโกรธมันก็สนุกที่จะทำร้ายผู้อื่น เมื่อมันเกิดความหลงความโง่มันก็หลงไปตามแบบของคนโง่คนหลงคนสะเพร่า คนดื้อดึง มันก็เลยไม่มีใคร ที่ไหนที่มาคิดว่าอ้าวนี่มันเลวร้าย เป็นอันตรายของมนุษย์ จนกว่าจะได้มาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า บางคนก็ไม่มีโอกาสที่ได้มาศึกษาคำสอนระบบนี้ก็ตายไปกับตัว ในคนไทยเรานี่ยังดีที่ว่านับถือพุทธศาสนา มันเป็นเหตุ เป็นโอกาส ที่จะดึงให้มาสนใจ ธรรมะในพระพุทธศาสนา เราจึงได้เล่าเรียนเรื่องความโลภความโกรธความหลง แต่ตอนแรกๆเราก็ไม่รู้เราไม่เข้าใจเราไม่ค่อยเชื่อหรือเราไม่อยากจะเรียนเลยซ้ำไป ถึงใครจะสอนให้อธิบายเราก็ฟังไม่ค่อยถูกแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ ว่าความโลภความโกรธความหลงนี่เป็นสิ่งที่ต้องละ ทำลายล้างเสีย เนี่ยความเป็นปุถุชนของเรามันเป็นอย่างนี้